สวัสดีครับวันนี้ช่องอร่อยจังก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสามชั้นผัดขิงนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรของผมเองนะครับก็ลองมาทำทานกันครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆจดไปได้เลยครับหมูสามชั้นนะครับผมใช้250 กรัมนะครับก็หั่นเป็นชิ้นบางๆไม่หนามากนะครับ แล้วก็ขิงซอยนะครับตัวนี้ผมซื้อแบบสำเร็จรูปแบบเขา ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นหอมซอยครับ แล้วก็พริกจินดาแดงนะครับหั่นเป็นท่อนเป็น เฉียงๆไว้กระเทียมโขกหยาบ ซอสปรุงรสซอสเห็ดหอมน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมใช้กระทะตั้งไฟนะครับ เปิดไฟกลางๆไว้น้ำมันพืชใส่ลงไปครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับตรงนี้ในการผัด ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมโขกหยาบที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไป แล้วก็พริกจินดาแดงครับที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปครับทำการผัดให้หอมครับในขั้นตอนนี้ครับ เป็นกระเทียมไทยนะครับผมใช้กระเทียมไทย เมื่อพริกกระเทียมเราหอมแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ ผมใช้หมูสามชั้น250 กรัมนะครับตรงนี้ซื้อมาผมก็ให้ทางร้านค้าเขา หั่นให้พร้อมเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะต้องเราไม่ต้องเสียเวลามาหั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ผัดให้หมูของเราเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันครับเพื่อนๆ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ตามด้วยซอสเห็ดหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคนคลุกเคล้าทุกอย่างเครื่องปรุงกับเนื้อหมูให้เข้ากันเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ซอสเห็ดหอมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ซอสหอยนางรมก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยขิงซอยนะครับที่เราเตรียมไว้ครับใส่ลงไป กลิ่นหอมโชยมาแล้วนะครับเพื่อนๆได้ข้าวร้อนๆนะครับผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ผัดของเราแห้งเกินไปนะครับ จะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ สุดท้ายก็ ต้นหอมซอยนะครับใส่ลงไปครับ ทำการผัดนะครับผัดตรงนี้ผัดให้ต้นหอม ของเราสลดก็เป็นอันใช้ได้นะครับไม่ต้องผัดนานจน ต้นหอมของเราซีดเสียวไปหมดนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับ เมนูนี้ก็อร่อยเลยครับ ในช่องอร่อยจังของเราก็มีเมนูอื่นๆอีกหลากหลายมากมายนะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ผัด หมูสามชั้นผัดขิงอร่อยๆของเรานะครับ ได้ข้าวร้อนๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาก็น่าทานเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับ เมนูสำหรับเมนูเช้านี้ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วก็ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับสวัสดีครับ